สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการดีๆมีสาระมีความรู้กับช่องรายการ IT มีสาระและสำหรับรายละเอียดที่ผมจะลงให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าบัตรคนจนซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลหรืออาจจะทราบมาบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกันไปบ้างนะครับวันนี้ผมจึงได้มาอัปเดตข้อมูลล่าสุดเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนธันวาคมปี 63 รับเงินรอบสุดท้ายของปีสามารถกดเป็นเงินสดได้อีก530 บาทตามรายละเอียดที่ผมจะชี้แจงเป็นข้อๆให้ท่านได้รับชมกันเพื่อท่านจะได้ทราบข้อมูลว่าตัวท่านมีสิทธิ์อะไรอย่างไรบ้างนะครับก่อนจะไปติดตามรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนท่านก็คงจะทราบกันดีว่าตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมาประมาณ 2-3 ปีทางภาครัฐบาลก็ได้มี การโอนเงินต่างๆหรือช่วยเหลือต่างๆเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและเช่นเดียวกันนะครับในเดือนธันวาคมปี 63 ตั้งแต่ต้นเดือนท่านก็จะได้รับวงเงินค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้าท่านละ500 บาทวงเงินค่าโดยสารรถบขส500 บาทวงเงินค่าโดยสารรถไฟ500 บาทและวงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดอีก45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับ นั่นก็เป็นการรับเงินตั้งแต่ประมาณต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งบางท่านก็ได้ใช้สิทธิ์ของท่านไปแล้วนะครับและเดือนธันวาคมปี 63 สิ้นเดือนนี้นะครับผมก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่บางท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่าภายในบัตรเนี่ยมันได้ค่ารถโดยสารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าค่าโดยสารรถบขส.ซึ่งท่านที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านสามารถเดินทางไปที่สถานีรถบขส.และยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้พนักงานขายตั๋วบอกว่าจะซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.ไปจังหวัดไหนก็ว่าไปยื่นบัตรให้เขานะครับเขาก็จะตัดเงินออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านนะครับใช้สิทธิ์ของท่านให้เต็มที่ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับและสำหรับผู้ที่โดยสารรถไฟก็เช่นเดียวกันไปที่สถานีรถไฟยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เขาแล้วบอกว่าจะไปที่ไหนเขาก็จะตัดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านออกไปท่านก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อตั๋วรถไฟหรือซื้อตั๋วโดยสารรถบขส.ออกต่างจังหวัดนะครับ และสำหรับนะครับเงินอีกหนึ่งอย่างนะครับซึ่งเป็นเงินรอบสุดท้ายของปี 63 นะครับผมซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับถ้าหมดรอบนี้แล้วปี 63 จะไม่ได้รับเงินอะไรกันอีกแล้วนะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะไปเริ่มกันเดือนมกราปี 64 กันเลยนะครับ สำหรับเดือนธันวาคมปี 63 รับเงินรอบสุดท้ายผมขอชี้แจงตามรายละเอียดเป็นวันๆตามนี้เลยนะครับวันแรกนะครับจะเป็นวันที่ 18 ธันวาคมปี 63 ท่านจะได้รับเงินฟังดีๆเลยนะครับท่านจะได้รับเงินคืนค่าไฟท่านละ230 บาทหรือครัวเรือนละ230 บาทแต่ก่อนที่ท่านจะได้รับมันก็จะมีรายละเอียดและเงื่อนไขหลักเกณฑ์นิดหน่อยนะครับ สำหรับการรับเงินคืนค่าไฟนั้นตามที่ผมบอกไปท่านจะได้รับเงินคืนครัวเรือนละ230 บาทนั่นหมายความว่าบ้านท่านจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ230 บาทพอท่านดูบิลค่าไฟของท่านแล้วไม่เกิน230 บาทนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินคืนค่าไฟ ให้ท่านเตรียมให้ดีเลยนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3. บิลค่าไฟ 3 ส่วนนะครับถามว่าเตรียมมาทำไมเตรียมมาเพื่อลงทะเบียนขอรับเงินคืนค่าไฟนะครับย้ำนะครับ บ้านท่านจะต้องใช้ไฟไม่เกิน230 บาทต่อครัวเรือนเท่านั้นนะครับ การแจ้งสิทธิ์เพื่อรับเงินคืนค่าไฟฟ้านั้น สำหรับผู้ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครให้โทรไปที่เบอร์ 1130 แจ้งกับทางพนักงานว่า จะขอรับเงินคืนค่าไฟฟ้าทางพนักงานก็จะสอบถาม เลขบัตรประจำตัวประชาชนท่านเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านอะไรประเภทนี้นะครับและรวมไปถึงเลขมิเตอร์ไฟฟ้าของท่านเตรียมเอกสารตามที่ผมแจ้ง3อย่างให้พร้อมด้วยนะครับและสำหรับท่านที่อยู่ในเขตต่างจังหวัดนะครับผมให้ท่าน เตรียมเอกสาร3อย่างเช่นเดียวกันก็คือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บิลค่าไฟ และหลังจากนั้น ให้ท่านโทรไปที่เบอร์ 1129 นะครับเป็น call center ของการไฟฟ้าทั้ง2ส่วน ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโทรไปเบอร์ 1129 ทางพนักงานก็จะรับสายท่านให้ท่านแจ้งว่าต้องการรับเงินคืนค่าไฟฟ้าผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจ้งเข้าไปแบบนี้นะครับทั้ง2ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ พอท่านแจ้งแล้วนะครับทางพนักงานก็จะขอหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนท่านหรือหมายเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านและรวมไปถึงหมายเลขบิลค่าไฟฟ้าของท่านนะครับให้ท่านเตรียมเอกสารให้ครบนะครับการรับเงินคืนค่าไฟฟ้านั้นอย่าลืมนะครับบ้านท่านจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ230 บาทเท่านั้นและจะต้องจ่ายเงินไปก่อนพอท่านจ่ายเงินในเดือนนี้แล้วเดือนต่อไปท่านจะได้รับเงินคืน 230 บาทเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดออกมาเป็นเงินสดก็ได้หรือจะรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐก็ได้นะครับท่านใดที่มีรายละเอียดและข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามในส่วนของเรื่องการลงทะเบียนได้นะครับนั่นก็เป็นวันที่18รายการที่1ในส่วนของวันที่18เช่นเดียวกันเป็นรายการที่2ท่านจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาสำหรับการได้รับเงินคืนค่าน้ำประปานั้นท่านจะต้องใช้น้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ100บาทย้ำนะครับครัวเรือนละ100บาทก่อนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์คืนค่าน้ำประปานั้นท่านจะต้องลงทะเบียนที่การประปานครหลวงหรือการประปาส่วนภูมิภาคให้เรียบร้อยกันซะก่อนหลักเกณฑ์ก็เช่นเดียวกับการคืนค่าไฟนะครับผมหลักเกณฑ์เช่นเดียวกันนั่นก็คือ ท่านใช้น้ำไม่เกิน100บาทหลังจากนั้นให้ท่านชำระค่าน้ำประปาไปก่อนนะครับและเดือนถัดไปวันที่18ท่านก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปามา100บาทนะครับเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทยหรือจะนำไปรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐต่างๆได้นะครับอย่าลืมนะครับวันที่18ของทุกเดือนท่านจะได้รับ คืนค่าไฟและค่าน้ำค่าไฟ230ค่าน้ำ100บาทนะครับสำหรับผู้ที่ เข้าในรายละเอียดหลักเกณฑ์ตามที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปนะครับและ วันต่อไปนะครับคือวันที่22ธันวาคมสำหรับวันที่22ธันวาคมอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งหลักเกณฑ์นี้นะครับถามว่าเงินอะไรซึ่งก่อนหน้านี้ท่านอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับว่า เขามีเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้แต่วันที่22เนี่ยคือล่าสุดเลยที่ทางภาครัฐได้กำหนดกฎเกณฑ์ออกมานั่นก็คือ เป็นเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและจะต้องเป็นผู้พิการด้วยหมายความว่าอย่างไรครับนั่นก็คือเป็นเงินให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการ จะได้รับเงิน200บาทในวันที่22แต่ท่านจะต้องเป็นผู้พิการที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำนะครับวันที่22ธันวาคมสามารถไปกดเงินสดออกที่ตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทยได้นะครับหรือจะนำเงินที่ท่านได้รับไปรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้ ในส่วนของผู้พิการเนี่ยผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะ เงินที่ผู้พิการจะได้รับย้ำเลยนะครับ1ท่านจะต้องลงทะเบียนเป็นผู้พิการเรียบร้อยแล้ว2ผู้พิการจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นถึงจะได้รับเงิน200บาทแต่ถ้าผู้พิการที่ไม่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้รับเงินนี้นะครับและสำหรับประชาชนคนทั่วไป ที่ไม่ได้เป็นผู้พิการก็จะไม่ได้รับเงินตรงส่วนนี้หรือวันที่ 22 เช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดในการรับเงินประจำเดือนธันวาคมปี 63 ซึ่งจะเป็นการรับเงินรอบสุดท้ายของปีแล้วสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้อีก ท่านละ530 บาทถ้าทุกท่าน ตรงตามรายละเอียดที่ผมแจ้งในคลิปนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ค่อยทราบรายละเอียดนะครับแล้วก็เข้ามาบ่นว่าเอ้ยทำไม ผมต้องบอกรายละเอียดที่มันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับผมขอชี้แจงตรงท้ายคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะก็คือว่า ผมเนี่ยจะลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงซึ่งรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 นะครับซึ่งบางท่านอาจจะเป็นเหมือนเสือปืนไวอะไรประเภทนี้เนาะอยากทราบข้อมูลแบบนั้นแบบนี้เลยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกอย่างจะมีขั้นมีตอนของมันอยู่ดีๆท่านบอกว่าเอ้ยอยากไปทราบข้อมูลแบบนู้นเลยแบบนี้เลยอะไรแบบนี้ผมบอกเลยผมไม่ลงรายละเอียดแบบนั้นเด็ดขาดนะครับเพราะมีบางท่านที่เขาเข้ารายละเอียดและหลักเกณฑ์จะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงแบบเป็นขั้นเป็นตอนและจะได้ เหมือนกับทำตามที่ผมแจ้งรายละเอียดไปด้วยนะครับผม ในส่วนของท่านที่ แบบว่าไม่ค่อยชอบรายละเอียดที่เป็นแบบเรื่องราวที่เป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยผมขออภัยจริงๆนะครับอันนี้ผมก็ขอบอกหรือชี้แจงท้ายคลิปนี้ท่านจะได้เข้าใจไปด้วยว่าผมเนี่ยลงรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงดังนั้นนะครับเหมือนเรานับเลขอ่ะผมสมมติง่ายๆเลยนะครับเหมือนท่านนับเลข1ถึง10อ่ะไม่ใช่1ถึง10นั่นแหละอยู่ดีๆท่านจะไปนับ2 5 8 9อะไรแบบนี้แล้วก็10ได้ไหมครับไม่ได้นะครับผมท่านต้องนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับคือหลักเกณฑ์ที่ผมทำรายละเอียดให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ท้ายนี้นะครับก็ขออภัยจริงๆที่ผมได้พูดอะไรที่มันเขาเรียกอะไรนะนอกเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปนิดนึงนะครับขออภัยจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ